สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ โอ้บวบลูกยาว เมื่อกี้เราก็ตื่นเต้นกับ ฟักทอง ตอนนี้เราก็มาเจอบวบ มีเผามีเหรอ
ป้าดาผ้าห่ม เออป้าดาส่งเสื้อให้หน่อยส่งเสื้อให้หน่อย
เอามามาใส่แขนมาใส่แขนมา
เออ
มาย้อนเอ้ยใส่ร้อยเข้ามาในแขนเลย โอเค
อืม
โอเค อีกผืนหนึ่ง โอเคนี่แหละสามคนคนละสี่ผืน สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับคุณยาย
ออกแม่ออกแม่เขาจะเดี๋ยว
สวัสดีค่ะคุณยาย
ออกแม่
ไปทางโน้นเหรอ
ว่างแต่แค่เสือว่าง
ฮะ แบบนี้เออจะจะได้สะดวกแจก
ว่างใส่หลบเนี่ย
ก็ลงไปได้ทีหลัง
โอ้ยบ่บอกเนาะบอก
ผู้นำเพิ่นพากันไปตรวจไปตรวจเยี่ยว
ค่ะ
ผู้นำเพิ่นไปตรวจ
อยู่ใกล้กันก็พยายามกันนะแม่
ฮัลโหลฮัลโหล พอดีแม่นั่งก่อนนะผมไม่รีบ <laughs> ตากแดดพอดีเห็นหนาวเมื่อคืนนี่หนาวนะครับคุณพ่อหนาวไหมครับ หนาวไม่หนาวยังเสื้อยังไม่ถอดเลยตั้งแต่เมื่อคืนนะ ครับหนาวอากาศมันหนาว นะครับ นะครับเดี๋ยวเมื่อสักครู่เราไปมา สามหมู่บ้านแล้วนะครับไปหมู่บ้านสามัคคีนู่นหมู่สี่ตำบลกุดเรือคำแล้วก็ไปหมู่แปดตำบลบ่อแก้วนะครับบ้านสรศรีแล้วมาบ้านห้วยน้ำเที่ยง นะครับหมู่เจ็ดห้วยน้ำเที่ยงหมู่เจ็ดที่นี่หมู่แปดตำบลกุดเรือคำเนาะ ใช่ไหมครับน่าจำไม่ผิด นะครับหมู่บ้านนี้ผ่านบ่อยอยู่นะครับแต่ไม่ค่อยได้มามาแต่หามาดาม นะครับที่บ้านตอนแรกว่าจะไปหาแหละโทรมาเขาบอกอยู่ที่นี่บ้านแม่ไหนละแม่ครับ แม่สวัสดีครับ นะครับไม่ได้เมื่อวานยังสักวันนี้อยู่เลยนะ <laughs> เดี๋ยวป้าแตนมาคุยกับผู้เฒ่า คนเฒ่า
ผู้เฒ่าคุยกัน
อันนี้คือ อ่าไม่ไม่เยอะมากมายค่ะแม่ก็เป็นผ้าห่มผ้าห่มผืนใหญ่สิบผืนค่ะ แล้วก็ผืนเล็กสิบหกผืน ก็สวัสดีแม่ๆนะคะ บ้านดงป่าแดงเนาะดงป่าแดงค่ะ ก็เพิ่งลงจากตากมาสองวันพักผ่อนค่ะแม่สวัสดีค่ะ <laughs> ก็เป็นถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ เล็กน้อยๆ อ่า ทั้งหมดก็หกหมู่บ้านเนาะ หกหมู่บ้าน หมู่บ้านละถ้าเท่ากันเลยถ้าเท่ากันเลยค่ะ
ยี่สิบหกบ้านละยี่สิบหก
อ่าบ้านละยี่สิบหกผืน รวมผืนเล็กผืนใหญ่ อันนี้ผู้นำเพิ่นมีรายชื่อให้แล้วใช่ไหมคะ เออมีรายชื่อเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวจะบอกว่าผืนเล็กผืนเล็กมันจะมีปัญหาถ้าบอกผืนเล็ก
นะ
ผืนเล็กแต่มันใหญ่
ยานอีกแล้วพื้นเล็ก
เอาไว้ห่มห่มกลางคืนกับตอนเช้าค่ะ กลางวันแล้วก็ใส่หมวกค่ะ เพราะว่ามันแดดแล้ว
เช้าจะไปปิดไฟก็
อ่า
อะไรประมาณแต่ผืนใหญ่จะคงไปอ่ะ
เพิ่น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 ทาโดนแล้วบ่ค่ะนี่
กันนะครับ
โดนงั้นพี่วัด
บ่แม่นแต่เช้าบ่
มาตั้งแต่สิบโมงโอ้สิบโมงเราอยู่บ้านสรศรีอยู่ ก็ ไม่ค่อยไม่ไม่ไม่พูดเยอะดีกว่าเนาะเพราะแจกแม่แม่เพื่อจะได้ไปพักผ่อนเพราะมีแต่ผู้สูงอายุ
ยังไม่ได้แยกครับ
คุณธวัฒน์ก็เอาไว้เลยแล้วค่อยพาไปเยี่ยม
ครับ
อ่า
อยู่นี่เท่าไหร่
อยู่นี่น่าจะ ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
งั้นเอาพื้น
เดี๋ยวเอาไว้สองไว้
เพิ่น พี่พี่การเหรอหรือว่ายังไง ปติดเตียงกี่คนคะ
อ่าคนหนึ่ง
หนึ่งคนก็เอาไว้หนึ่งผืนก่อน
สองสองเพราะว่ามีผู้ป่วยด้วย
ผู้ป่วยด้วย อยู่บ้านเดียวกัน อ๋อสองคนผู้ป่วยด้วยแล้วก็ผู้ป่วย
ตอนนี้เขาจดมายี่สิบสี่
อ๋อโอเคงั้นมาสองผืนออก
เอาอย่างละผืนเนาะ
เอาเล็กเอาเล็กกับใหญ่ดีกว่า
เล็กกับใหญ่เนาะ
อ่าโอเคเล็กกับใหญ่บ้านเดียวกันใช่ไหมโอเคเล็กกับใหญ่ ก็ถ้าเราถ้าเรารู้ว่ามีมีผู้ป่วยด้วยอ่าติดผู้ป่วยติดเตียงด้วยหรือที่ลำบากหน่อยเราก็จะพิเศษให้นะคะ ก็แจ้งมา โอเคเดี๋ยว ไม่ไม่พูดเยอะดีกว่าเพราะผู้นำเพิ่นไปตรวจฉี่เหมือนกัน ผู้นำตรวจฉี่ อ่าก็เราก็แจกแม่แม่เพื่อนเลยแม่แม่ยายๆเพื่อนเลยจะได้ไม่ไม่เสียเวลาเพื่อนจะได้ไปพักผ่อนกัน ไปนั่งเคี่ยวหมากได้ไหมเนาะ นั่งเคี่ยวหมากนั่นไปโอเคเดี๋ยวพี่วัดอ่า อ่ะชื่อชื่อ
ชื่อชื่อเขาไม่ได้จด
รายชื่อ
เดี๋ยวต้องถามมาดาม
ถ้าถ้าเกิดว่าอ่าเดินเอ่อเดินไม่ไหวก็ก็แต่ก็เอาไป
ป้าเดินแจกได้เลยค่ะ
ได้ได้
เดี๋ยวผมดูนี่ช่วยกันโอ้ชื่ออยู่ในนี้ครับถ่ายมานะครับ คุณคุณแม่เบ้นเหรอครับ
ไม่เย็นไม่เย็น
แม่เย็นคนไหนครับ นั่งอยู่นั่นแหละครับ ไม่ต้องเดิน เดี๋ยวป้าไปให้อ่ะช่วยกันถือด้วยครับ พวกเรามาถามช่วยด้วยกันได้ นะครับเรื่องการอยู่กับผมผมอ่านไม่ออกแล้วแม่หนูพันธุ์ แม่หนูพันธุ์คนไหนยกมือครับ สละสิทธิ์
แม่หนูพันสลาสิทธิ์เอาให้แม่พองก็ได้แม่กำพองแทนเลย
เออครับ อืมแม่บุญชู
แม่บุญชู
แม่บุญชูยกมือนะครับ แม่บุญชูนะครับอ่าแล้วก็แม่สำลียกมือครับแม่สำลีครับ แม่อ้อนแม่อ้วน แม่อ้วนยกมือครับทำไมไม่อ้วนเลย นะ แม่แสวงพ่อแสวงคนไหนครับ
พ่อแสวงมาตัวแทน
ตัวแทนนะครับเป็นคุณแม่มาเนาะนะครับคุณพ่อมิตร นะครับยกมือนะครับใครมีตัวแทนไหม ทางหลังครับอ๋อพ่อมิตรอยู่ข้างหลังนะครับยกมือเอาจอดำแล้ว คุณพ่อมิตรแล้วคุณแม่ แม่บัว แม่เบาะ แม่เบาะคนไหนครับแม่เบาะทางนี้นะครับ พ่อขันดี พ่อพ่อขันที ยกมือนะครับพ่อขันที ข้างหลังนู้นครับยกแต่เราไม่ค่อยเห็นนะครับ แม่พวงพันธ์ คุณแม่พวงพันธ์ครับ ยกมืออยู่นี่ครับป้านะครับพวกเราออกกำลังนิดนึงอากาศมันหนาว แม่ทำมา ยกมือครับแม่ทำมาอยู่ทางไหน คนไหนครับ แม่ตัวแทนมีไหม เอาวางไว้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวให้มาดามป๊อปเอาไปให้ก็ได้ นะครับ ครับ แม่แม่ประวง ครับแม่ประวงแล้วก็แม่ แม่ แม่กอง แม่กองครับแม่กองแม่กองยกมือด้วยครับ อ่ายกมือแล้วนั่งดีๆนะยกมือครับเดี๋ยวหงายท้องลงไป นะครับแล้วก็แม่ แม่ลุนนี
อ๋อแยกไว้งั้น
แยกไว้เอาแยกไว้ป้าฝากไว้ก่อนนะฝากไว้นะครับผู้ป่วยติดเตียง พ่อสุนทร
พ่อสุนทรอยู่ที่ไหน
เอาวางไว้ก่อนนะครับเอา พ่อวาด
เพราะว่าทะเล
นี่
มาแทน
ครับพ่อวาดแล้วก็แม่สีแม่สีหรือแม่ลีแม่ลี แม่ลียกมือนะครับแล้วก็พ่อถาวร
ถาวรลูกสาวมา
ลูกสาวมาแทนนะครับเดี๋ยวจะตกใจเอ๊ะพ่อทำไมเป็นแม่ไปได้นะ นะครับพ่อ แม่สำลิด
สำลิด
สำลิดคือใครครับสำลิด อ่ะข้าไปก่อนข้าไปก่อนนะครับโอ้เขาจดนายอยู่คนเดียวเขาไม่พ่อกับเขาเลยนะเนี่ยยังไงเนี่ยนะครับแกยิ่งหนาวอยู่ นะครับแล้วก็พ่อรถ
เอาพ่อรถให้แม่พ่อรถพ่อรถ
เออพ่อรถนะครับครบยี่สิบสี่ท่านนะครับก็เดี๋ยวส่วนที่เขาไม่มาฝากนะครับคุณป๊อปไป ให้ไปมอบนะครับแล้วส่วนเดี๋ยวเราจะเดินไปบ้านผู้ป่วยติดเตียง
เป็นผู้สูงอายุ แทนผู้นำด้วยขออภัยผู้นำไม่อยู่วันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ป้าแตนนะคะขอบคุณยูทูบเบอร์ ที่นำความอบอุ่นมาให้ชุมชนเรานะคะก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความเจริญมีความสุขและก็สมปรารถนาทุกประการนะคะขอบคุณมาก เอฟ ซี โอกาสหน้าก็จะได้อบอุ่นมากขึ้นนะป้าแตนเนาะค่ะขอบคุณมากค่ะ
อืมนะพี่ป๊อปก็เป็น นะว่าที่ผู้ใหญ่บ้านนะฮะ
ก็
ในอนาคตนะครับเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านที่นี่นะกำลังจะนะเกษียณนะฮะ
อ๋อ สบู่ใช้ดีค่ะก็
แล้วก็เป็นบุคคลที่ทางชาวบ้านให้ความ ชื่นชมนะฮะเป็นผู้นำ คนรุ่นใหม่นะฮะแกร่งนะฮะ
อ่ะหมดอ่ะไม่ไม่หมดไม่หมดมันสตาร์ทใหม่แล้วเขาบอกว่าคนเราไม่ได้สวยที่ใบหน้าหรือว่าอะไรต่างๆนานาสวยที่จิตใจค่ะทุกคนก็ทำอะไรแล้วสบายใจให้แม่แม่มีรอยยิ้มก็สบายใจมีความสุขนะ ความสวยเราก็อยู่ที่ความสุขเรามีความสุข นะหน้าตาขี้เหร่ขนาดไหนมันก็ดูสวยค่ะ นะเขาคางเจ้าของ <laughs> นะก็ดีใจมากเลยวันนี้ก็ครบนะสี่หมู่บ้านเนาะ สี่หมู่บ้านตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านสุดท้าย อ่า ก็เป็นถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะ ไม่เยอะแยะมากมายแต่ก็เป็นน้ำใจนะก็ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เราทำให้เราได้เป็นสะพานบุญนะขึ้นเหนือ ขึ้นเหนือไปจังหวัดตากเสร็จแล้วนะคะก็มา ใกล้ๆบ้าน